อยากคุ้มมาหลายวันนี้
ครับสวัสดีครับเพื่อนพี่น้องครับผมช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ พามาเบิ่งนะครับ เจ้า DB อันดามันนะครับผมวันนี้ก็มาเลือกซื้อน้ำเชื้อนะครับวันนี้ก็ได้อันดามันไปอยู่นะครับ ชุดหนึ่งนะครับผม ไปบริการพี่น้อง FC นะครับผม โอ้ ไม่ใหญ่ครับแค่เนาะ ปั่นกระทิงเว้ยความสูงมันตันออกกัน ครับ ปอดพ่อแม่พี่น้อง ใหญ่ครับ
มาดูลูก
ปึ๊บ
ไปลูกไป
มันเป็นงัวนอกน้ำเขานะครับเนาะพี่เนาะ
ถึง
ใหญ่โยงมากเลยครับผมลึกครับ
ถ่ายกันเนี่ย
DB อันดามัน201นะ ก็กระดี ผู้ใดที่มักงัวเฟรมโครงสร้างนะครับ ผู้ใดแม่งัวน้อยๆนี่ ก็ใส่พ่อนี่ไปนะครับ ได้แน่นอนครับโครงสร้างแล้วก็ได้ความลึกนะครับผม ยาวพร้อมครับ เป็นงัวเบิงจังซี่คือยังบ่ยาวนะครับแต่ตัว จริงยาวในกล้องก็ยาวนะครับ มันลึกจนมันเลยเบิ่งบ่ค่อยยาวนะครับแต่ที่จริงตัวยาวมากเลยนะพี่น้องมันเบิ่งพุ่นน่ะ เห็นบ่ครับความยาวมัน ได้ลึกได้ยาวเลยครับสมส่วนมากครับแล้วก็เฟรมใหญ่นะครับ โอ้กระดอกกระเดียครับ เออว่ะพ่อนี่ให้ลูก ผลงานมันอยู่ไสเนี่ยล่ะพี่นี่
ผลงานทีวีได้เลยมีเลยครับไม่ได้มีเก็บครับได้ถือ
อ๋อบ่ได้เก็บมีแต่ซอยไปเบิดเลยครับ ออกมาเขาก็ไปเบิดนะครับ โอ้ DB อันดามัน สุดดีๆว่ะพ่อนี่ครับพ่อแม่พี่น้อง ถ่ายแบบเลี้ยวๆให้เบิ่งเลยนะครับบ่ต้องไปจัดท่าหยังมันเลย ใหญ่ลึกยาวนะครับ ตัวนอกไงครับ หน่อย โอ้เรียกหน่อยบ่ได้เลยเว้ย <laughs> โอเคครับผมกับพาชมสัปนี้นะครับผู้ใดสนใจผสม DB อันดามันก็แจ้งได้เลยครับผม มีน้ำเชื้อไว้บริการนะครับ สวัสดีครับ